น้ำหนักปล่อยหาง
โลหก
โลหกนะครับท่านผู้ชมตัวนี้โอ้สวยมากหางใหญ่นะท้ายใหญ่ นี่ดูหน้าเขาหน่อยอ่านี่น้ำหนักนะครับตัวผู้นะครับท่านผู้ชม พัมพัมพัมว้าวป้าโถ <laughs> สองเดือน สอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับเดินทางมาที่อำเภอภูพานนะครับวันนี้ไม่ได้มาเปิดฟาร์มนะครับแต่ว่าจะมาพาท่านผู้ชมนะครับมาดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับแล้วก็จะมาปล้นพันธุ์หนูด้วย <laughs> พอดีนัดกับทางทีมงานเอาไว้ว่าจะมารับพันธุ์หนูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชมว่าหลังจากที่ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอภูพานเนี่ยได้ เลี้ยงหนูมาหลังจากวันที่เปิดฟาร์มนะครับณตอนนี้ก็เวลาไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มว่าตอนนี้เขาเลี้ยงมากี่เดือนกี่ปีแล้วนะครับแล้วก็ การขายเป็นยังไงบ้างหนูเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ เดี๋ยวเราใส่แมสก่อนนะครับจริงๆสกลนครไม่ไม่มีความเสี่ยงเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าเรา safe เอาไว้เพื่อป้องกันนะครับป้องกันทางลูกฟาร์มด้วย <laughs> ป้องกันตัวเองด้วยนะป้องกันคนในครอบครัวลดลดความเสี่ยงนะครับสวมแมสด้วยนะครับโอ้ใหญ่มากนึกว่าตัวผู้ อ้าวอู้ตัวเมียโลสามท่านผู้ชม ตัวเมียโลสามไม่ธรรมดาเด้อนี่บ่อยากสิพาก <laughs> ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างเด่นครับ
พิกัดตรงนี้ของฟาร์มของเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ ตำบลสร้างขอ
ตำบลข้างคอเนาะ
ครับบ้านเชียงแสนพัฒนาครับ
บ้านเชิงแสนพัฒนานะครับ
ครับอำเภอภูพาน
ครับ
ครับผม
เบอร์ติดต่อช่างเด่นเลยครับ
ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหกแปดสามสี่ครับ
ครับ ครับผมก็เดี๋ยวผมจะก่อนที่จะผมจะมาเอาหนูนะอันนี้กรงเตรียมมาแล้ว แต่ไม่พอเดี๋ยวมาเอามาเอาที่นี่อีกสองกรงนะครับจัดชุดใหญ่เลยนะครับมีหนูนี่ต้องปล้น
ครับมีครับมี
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวให้ช่างเด่นนะครับพาไปชมหนูก่อนที่ที่เราจะมารับวันนี้แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ที่อยู่ทางนี้ด้วยนะครับ
อ่า อ่า อ่าชมพ่อแม่พันธุ์ก่อนก็ได้
อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ยตัวนี้
ตัว ตอนลงตอนนั้นมันเดือน เดือนสาม
จะ เดือนสามใช่ไหม
อ่า
ก็น่าจะเกือบปี
ครับประมาณปีหนึ่ง
เกือบปีนะ กับประมาณหนึ่งปี
ก็ อยู่ในเรทโลหกโลเจ็ด
อ๋อ
โลแปดประมาณ
อันนี้พันธุ์หนูรุ่นแรกที่ลงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ก็ได้สายเลือดมาเยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> อวบมาก
ครับ ตัวนี้สร้างล่าสุดมันอยู่โลหกนะ
ครับท่านผู้ชม นี่รุ่นแรกนะครับ บักเถิกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
น้ำหนักปล่อยหาง
โลหก
โลหกนะครับท่านผู้ชมตัวนี้โอ้สวยมากหางใหญ่นะท้ายใหญ่ นี่ดูหน้าเขาหน่อยอ่ะดูดู มีอีกไหมครับนี่นี่เดี๋ยวดูบ่อนี้ด้วยนี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับตัวนี้
อ่าลงเอง
อ่าลงนี้หนักตัวนี้ผมว่าน่าน่าจะมี กิโลขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าน่าจะโลสามโลสี่
ครับ
<laughs> ได้อยู่ นี่ นี่นะครับตัวผู้
ครับ
นะ นี่โลสี่นะครับท่านผู้ชมตามคาดเป๊ะๆ โลสามโลสี่โลสี่
ครับ
โลสี่นะครับพ่อพันธุ์ยังเซิงอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับทั้งให้ลูกใจลูกดีครับ
ยังเซิงอยู่เนาะ เฮ้ย <laughs> ให้ลูกดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าตัวใหญ่เฉยๆไม่เซิงไม่ได้ <laughs> ไม่เข้าท่านะครับแบบนั้น
ลงมา
แบบนั้นแบบนั้นต้องลงหม้ออย่างเดียว
อ่า
<laughs> อันนี้พ่อพันธุ์ ดูแม่พันธุ์ด้วยครับดูแม่พันธุ์ด้วยนี่ดูแม่พันธุ์ครับอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ
ครับ
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่มากท่านผู้ชมขอขอชมน้ำหนักหน่อยครับเนี่ยตัวโอ้ใหญ่มากนึกว่าตัวผู้
เอาลงมา
อ้าวอ้าวอ้าว
หวงหวง
ห่วง <laughs> นี่นะครับท่านผู้ชมตัวตัวเมียนะครับเนี่ยตัวเมีย
มีนม
ตัวเมียนะครับ นี่นะครับท้องใหญ่ด้วยนะครับ ท้องใหญ่ด้วยนะครับดูน้ำหนักตัวเมียครับแม่พันธุ์ สาขาภูพานนะครับ ไม่ค่อยได้ชั่งนะครับเพราะว่า
ช่างแต่ตัวผู้
ชั่งแต่ตัวผู้
<laughs>
<laughs> สาขานี้เขา on tour นะครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
on <laughs> tour ตลอด จะชั่งยากหน่อยเพราะว่าหนูไม่ไม่ค่อยได้ขึ้นแต่ชั่งเท่าไหร่นะครับ
จ๋าจ๋า หนูเป็นอะไรลูก
อ้าวอู้ตัวเมียโลสามท่านผู้ชม
เป็นเมียรู้สามแล้ว
ตัวเมียโลสามไม่ธรรมดาเด้อนี่บ่อยากสิภาค <laughs> เอาโอเคครับนี่ก็คือพันหนูที่ ที่ทาง ลูกฟาร์มลงไว้ชุดแรกๆเลยตั้งแต่ผมมาเปิดฟาร์มนะครับแล้วก็วันนี้จะมาเอาลูกๆมัน แล้วก็คือคือหนูพวกเนี้ยที่ลูกหลานมันเนี่ยก็กระจายไปไปอยู่ทั่วแล้วเนาะ
ครับ
ของช่างเด่นก็คืออ่ะช่างเด่นของของเราเนี่ยในในเครือข่ายของช่างเด่นเองตอนนี้มีที่ไหนบ้าง
ที่อยู่ในเครือข่ายหนูครับ
แนวที่ที่อยู่ในเครือข่ายของช่างเด่นเองที่เป็นฟาร์มของ
ก็จะมีของ ของของน้อง
ของน้องอยู่ที่
ที่สาขานครนายกนะครับ
นครนายกนะครับนครนายก
แล้วก็มีของลูกสาวที่อุบลสาขาน้ำขุ่น
ครับ ครับ
แล้วก็ผมเองสองที่
สองที่ที่ไหนบ้างครับ
ที่อำเภอทุ่งศรีอุบลกับที่นี่ครับ
อ๋อทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ก็คือเจ้าของฟาร์มก็ดูดูแลเจ้าตัวเล็กอยู่
อุบล
<laughs> เจ้าหมูผมอยู่
สวัสดีค่ะ สาขาอุบลอำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ ฝากติดตามด้วยด้วยค่ะ
ที่ ครับฝากฝากเบอร์โทรไว้นำเนี่ย
เบอร์โทรกะ ศูนย์หกห้าเจ็ดสี่แปดสามสองเก้าหกจ้ะ
โอเคครับผมนี่ก็คือสาขาทุ่งศรีอุดมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือทั้งทั้งทั้งสองเบอร์ก็คือทั้งช่างเด่นแล้วก็คุณฟ้าก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันแต่ว่าบัญชีเดียวคือบัญชีคุณฟ้านะ
ค่ะ
<laughs> ติดต่อได้ทั้งสองแต่ว่าบัญชีเดียว <laughs> อ่ะโอเคครับขอบคุณครับเอาเราไปดูหนูที่ ที่เราจะมารับวันนี้นะครับเป็นหนูอายุหนึ่งเดือนที่เราจะ นำไปเลี้ยงแล้วก็ขุนเตรียมส่งให้กับทางลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้นะครับก็คือมารับพันธุ์หนูจากทางทีมงานนะครับโอเค
นี่เป็นตัวผู้
อันนี้เป็นเป็นหนูตัวผู้นะครับ
ครับ
อ่านี่ตัวผู้นะครับท่านผู้ชม อันนี้บักเถิกนะครับบักเถิกหนึ่งเดือนมีเดือนกว่าไหมครับหรือว่าเดือนเต็มครับพวกนี้
เดือนไม่เกินเดือนอาทิตย์ครับ
ไม่เกินเดือนหนึ่งอาทิตย์เนาะครับก็ประมาณนี้ไม่เกินหนึ่งเดือนกับอีกไม่เกินเจ็ดวันนะครับขอดูตัวเมียบ้างครับตัวเมียขนาดอันนี้ตัวเมียตัวผู้ครับเนี่ย
ครับ ยังเป็นตัวผู้อยู่ครับ
ตัวผู้เนาะอ่ะ
ครับ
อ่ะขอดูตัวเมียบ้างตัวเมียจะขนาดไหนหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชม พวกนี้เราชั่งน้ำหนักให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมครับว่าหนูหนึ่งเดือนของเราเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมเอาตาชั่งมาก่อนเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ให้ทางทีมงานดูด้วย
นี่นะมันสิบ่ใหญ่ไปบ่
หนึ่งเดือนเจ็ดวัน <laughs> จะไม่ใหญ่ไป นึกว่าหนึ่งเดือนเจ็ดวันน้ำหนักของเขาจะเท่าไหร่นะท่านผู้ชม
เอาลองๆก็ได้เนาะ
อ่าครับ อันนี้ตัวรองๆไม่ใหญ่ใช่ไหมครับ อันนี้หนึ่งเดือนสามขีดแล้วนะท่านผู้ชมสามขีดอย่าปล่อยห่างเด้อผมไม่วิ่งลัดไม่ บรัดสอยเด้อ <laughs> อ่ะขอดูดูอีกสักตัวสองตัวครับตัวผู้นะครับ อันอันนี้ตัวรองขอดูตัวใหญ่หน่อย คือหนูพวกนี้คือมันเลยหนึ่งเดือนมาแล้วประมาณมีเดือนเต็มกับอ่าเดือนกับอีกเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับน้ำหนักมันก็เลยขึ้นมาประมาณนี้ อ่ะตัวนี้ก็สามขีดนี่คือตัวผู้นะครับ
อ่า ก็อยู่ในเรทน่าจะได้เรทเนี่ย
อ่า นี่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกก็ต้องใหญ่ตามนะท่านผู้ชม
ครับ
<laughs> อ่ะนะตัวอีกสักตัว อ่าอ่าสองขีดกว่าเกือบสามขีดสามขีดครับอ่าโอเคขอดูตัวเมียบ้างครับคราวนี้
สามขีด
ขอดูตัวเมียนะท่านผู้ชม ตัวเมียตัวเมียนี่เนาะตัว
ครับ
อ่าตัวเมียครับอันนี้ตัวเมียหนึ่งเดือนนะครับสองขีดกว่านะครับท่านผู้ชมนี่ ครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับหนูเกรด เอ นะครับ
มารู้ไหม
นี่นะครับตัวเมียนะครับ โอ้ตัวเมียก็เกือบสามขีดสามขีดไหมนะสามขีดนะครับท่านผู้ชมขอเบิ่งหน่อยเอาเอาให้ดู จุมิจิมิมันหน่อย <laughs> เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อว่าตัวเมียหรือตัวผู้แล้วมันใหญ่จังอ่ะดูดูชัดๆนะครับนี่ตัวเมียนะท่านผู้ชม อ่าเห็นไหมกล้องเห็นไหมนี่ก็คือพันธุ์หนูที่ผมจะ
ครับ
มาคัดวันนี้เดี๋ยวดูคัดอีกทีนึงว่าตัวไหนผ่านไม่ผ่าน <laughs> นะแต่ว่าเท่าที่ดูก็สวยทุกตัวนะครับน้ำหนักดีแล้วก็ฝั่งนู้นครับหนูสองเดือนนะเดี๋ยวเราไปชมหนูสองเดือนนะครับ
ก็จะมีสองเดือน เดือนครับผม
เดือน สองเดือนเนาะอันนี้ตัวเมียตัวผู้ครับ
นี่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะขอดูน้ำหนักหน่อยครับ อ่านี่น้ำหนักนะครับตัวผู้นะครับท่านผู้ชม พัมพัมพัมว้าวปาดโถ <laughs> สองเดือน
ว้าว
สองเดือนเต็มป่ะครับ
สองเดือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนสิบเอ็ดครับ ก็จะเป็นสองเดือนอีก
อ่า
แปดเก้าวัน
สองเดือนกับอีกประมาณแปดเก้าวันท่านผู้ชมห้าขีด ห้าขีดกว่าด้วยนะครับโอ้บ่ธรรมดาด้วยนี่ ขอดูอีกสักอีกสักตัวสองตัวเดี๋ยวพระเจ้าจะบ่เชื่อเขา <coughs>
อ่าตัวนี้ดูใหญ่นะ
อ่านี่อีกตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้แต่ตัวใหญ่กว่าไหมเนี่ย ห้าขีดเหมือนกันปล่อยหางได้ไหม อ่ะปล่อยเบาๆอ่าห้าหกขีดนะครับผมโอ้โหใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก นะอ่ะขอดูตัวเมียบ้างครับ ครับ อย่างสวยเลย ตัวเมียสองเดือน ตัวเมียสองเดือนเกือบห้าขีดห้าขีดเลยแหละท่านผู้ชม สวยมากเลยครับนี่โอ้โห
ตัวเมียนะครับ
ตัวเมียนะฮะดูชัดๆนะท่านผู้ชมอันนี้หนูเพศเมีย นี่โอ้โห ใหญ่จริงๆ
ชมอีกตัวก็แล้ว
สองเดือนนะ ตอนนี้เราเรามีหนูอ่าสองเดือนนี่กี่กี่ตัวครับตอนนี้ประมาณ
บอกแล้วเกือบสิบ
บอกแล้วเกือบสิบตัว
น่าจะร่วมหก หกสิบ
ตัวเมียหกสิบ
ตัวเมียน่าจะอยู่ สี่ห้าสิบตัว
ตัวเมียประมาณสี่สิบถึงห้าสิบตัวตัวผู้ประมาณ หกสิบถึงไหมครับ
ตัวผู้ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะก็ถ้าถ้าใคร
ตัวผู้ น่าจะอยู่น่าอยู่สามสิบประมาณสามสิบ
ตัวผู้ ตัวผู้สามสิบตัวนะครับหนูสองเดือนของทางช่างเด่นจะมีอยู่ตอนนี้ คือสามารถจำหน่ายได้เนาะ
จำหน่ายได้
ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะได้พันหนูนะครับพิกัดตรงนี้คืออำเภอภูพานนะครับ ก็มีหนูสองเดือนตัวผู้อยู่ประมาณสามสิบตัว ตัวเมียอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวประมาณนี้นะครับมาก่อนได้ก่อนบอกอย่างนี้แล้วกัน <laughs> น้ำหนักก็อย่างที่เห็นครับผมสวยทุกตัวนะครับ
ทรงมันจะ ปุ่มๆหน่อย
ทรงทรงอ้วนนะฮะทางนี้ทรงใหญ่ทรงอ้วน ก็ สี่ขีดเกือบห้าขีดครับท่านผู้ชมโอ้ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่มากนะครับก็อยากได้ก็ inbox เข้ามาหาช่างเด่นกับคุณฟ้าได้เลยนะครับสำหรับหนูสองเดือนนะครับเดี๋ยว เออผมจับหนูก่อน <laughs> เดี๋ยวจับหนูก่อนตอนนี้เดี๋ยว เรามาจับหนูหนึ่งเดือนคัดหนูหนึ่งเดือนแล้วก็เดี๋ยวช่างเด่นมีฟางไหมครับ
มีครับมี
ฟางมีเนาะเดี๋ยวเราไปเอาฟางกัน นะในกรงนี้สามกรงนะครับ ก็ ทั้งหมด ตัวเมียกี่ตัวนะครับช่างเด่น
ตัวเมียแปดสิบสองครับ
ตัวเมียแปดสิบสองตัวแล้วก็ตัวผู้
ตัวผู้นี่
ท่านผู้ชมครับตอนนี้จับพันหนูเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวเอากลับบ้านนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะไปจับเพิ่มอีกอยู่เพราะว่าพอดีมีลูกค้าสั่งหนูมาเมื่อกี้ก็จะเอาจากช่างเด่นนี่แหละไปให้เพราะว่าที่ฟาร์มไม่มีนะครับเดี๋ยวจะไปส่งหนูต่อด้วยนะครับก็พูดคุยกับเจ้าของฟาร์มอีกสักนิดนึงนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงมาเราจำได้ไหมครับว่ากี่เดือนกี่ปีแล้วถึงปีไหมครับ
ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ
อีก อีกวันสักเดือนหนึ่งในปีก็จำได้ตอนนั้นมันมันปลายกุมภา
ใช่ไหมครับ อ๋อครับก็ยังไม่ถึงปีแล้วอ่าตอนนี้ช่างเด่นเรื่องของการขายเป็นยังไงบ้างครับ
เออ ก็ ก็ดีนะครับ
มีการ
การตอบรับดี
การตอบรับดีเนาะ
ผมว่าเป็นอาชีพที่ ถ้าเปรียบเทียบกับการเลี้ยงอย่างอื่นเนี่ย
ครับ
เห็นเงินเร็วกว่า
เห็นเงินเร็วกว่าเนาะอันนี้ช่างเด่นก็เลี้ยงมายังไม่ถึงปีเนาะก็
ครับ ครับ
ผมก็มาเหมาหนูเรื่อยๆ <laughs> เพราะว่าคือทั้งทั้งผมซื้อกลับเองด้วยแล้วก็ทั้งขายส่วนตัวเองด้วยเนาะเพราะว่าอย่างตอนนี้คือช่างเด่นก็มีหลายสาขาที่ที่ดูแลช่วยกันอยู่ที่ทางเป็นญาติกันด้วยนะครับทางฝั่งอุบลทางฝั่งนครนายกอะไรเงี้ยหลายๆสาขาก็ทีมงานทางนี้ก็จะมีหนูป้อนให้ผมเรื่อยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยยอดขายส่วนตัวพอจะสรุปค่าใช้จ่ายได้ไหมครับว่า
ครับ ครับ
เรามีรายรับต่อเดือนเนี่ยกับหนูเนี่ยเยอะไหมครับ เท่าไหร่ต่อ
หลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นเนาะต่อเดือนเนาะอันนี้รายได้เสริมเนาะ
หลักหมื่นครับ หลักหมื่น ครับ
<laughs> รายได้เสริมต่อเดือนนะท่านผู้ชมก็
คือหักหักแล้วนะครับ
หลักหมื่น
หักแล้วครับ
หักแล้วก็คือไม่รวมรายจ่ายหักแล้วเหลือ
ก็ก็ยังหลักหมื่นอยู่ครับ
ตอน ก็ยังหลักหมื่นอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือ
ครับ
ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาภูพานนะครับเลี้ยงแล้ว ผลผลลัพธ์เนี่ยที่ได้เนี่ย คือผมว่าหนูเนี่ยได้คุณภาพเพราะว่ามีมีกระแสตอบรับกลับมาจากลูกค้าอันนี้ไม่ได้ชมนะเล่าให้ฟังอย่างไปสาขาชัยวานเขาว่าหนูเนี่ยสวยได้รับมาจากสาขาภูพานเขาก็ชมชมมาอยู่นะครับแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านนะที่ที่มารับพันหนูจากที่นี่เขาก็ชมมีเอฟเฟกต์กลับมาหาผมอยู่ว่าที่นี่หนูได้คุณภาพแล้วก็
ครับ
ถ้าใครอยากได้หนูนะครับก็ inbox เข้ามาได้หาช่างเด่นได้แล้วก็คุณฟ้านะครับ
ครับโทรมาก็ได้ครับ โทรมาคุยมาเล่นได้หมดครับ
โทรมาโทรมาคุยได้เลยนะครับเข้ามาเยี่ยมชม
จะมาซื้อหรือมานั่งเล่นนั่ง
ครับ
หยังได้หมดทุกอย่างครับ
ครับ ครับอ่ะฝากพิกัดไว้อีกครั้งหนึ่งครับช่วงท้ายนี้
พิกัด บ้านเชียงแสนนะครับ
บ้างเชียงแสนพัฒนาใช่ไหมครับ
ครับ ครับตำบลสร้างค้อ
ครับ ครับ
อำเภอภูพาน
ครับผม
ครับ เบอร์โทรก็
เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง สองสองแปด หกแปดสามสี่
ครับผมอีกเบอร์หนึ่งครับเบอร์คุณฟ้า
เบอร์ฟ้าเบอร์หยังวะ
ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่แปด สามสองเก้าหก
เสียงได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ศูนย์ ศูนย์หกห้า
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
สามสองเก้าหก
สามสองเก้าหกเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับถ้า
ครับ
อยากได้พันหนูอยากได้หนูเนื้อ inbox เข้ามาอยู่ที่สกลนครอำเภอภูพานหรือ
ครับ
อุบลราชธานีอำเภอทุ่งศรีอุดมแล้วก็อำเภออะไรอีกครับที่เป็น
อำเภอน้ำขุ่น
อำเภอน้ำขุ่นนะครับ
ครับ แล้วก็
แล้วก็
นครนายกอีกครับ
นครนายกอีกทีหนึ่งนะครับก็ ในรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะจับพันหนูแล้วก็ตอนนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะแล้วก็ฝากอย่าลืมครับท่านผู้ชมครับกด
ครับ ครับผม
subscribe ในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูมาแชร์มาแบ่งปันลงในช่องเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับช่างเด่นคุณฟ้าแล้วก็ทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ